Yakyaika เก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็โอ้ยหงายเดินถอยหลังไม่ระวังจะหงายหลังไปซะงั้น อันนี้นะคะยังเหลือเยอะนะคะถึงแนวนู้นนู่นแนวเว้าเนี่ยยังดีอีกเยอะเลยที่ต้องถมนะคะ ยังเหลืออีกหลายรถ ตอนแรกนะคุณค่ะบอกไม่กี่รถเราบอกนะนะดูแนวดีๆดูแนวดีๆแนวนู้นตรงแหว่งตรงแนวเว้าตรงเนี้ย ยังเยอะน้าก็บอกอ๋อผมไม่ผมคิดว่ายังไม่กี่รถ <laughs> ตะกี้ตะกล้องบอกไม่ใช่นะน้าดูแนวดีๆนะแล้วน้ามองดีๆว่ามันแค่ไหนอ้าวหลุมตรงเนี้ยเราต้องถม แกบอกอ๋อแกเข้าใจผิด บอกเข้าใจได้ถูกนะยังเยอะ ไม่ใช่น้อยๆถมไปดินเขาเองไม่เป็นไร ทีนี้เดี๋ยวผู้ตรวจกรา <laughs> พูดพูดลิ้นรัวลิ้นพันนะผู้ตรวจการทั้งหลายจะมาแล้ว เขาอย่างที่บอกแหละเขาถมตามแนวของเขาตามที่เขา พออย่างว่าแหละเนาะที่ตรงไหนมันเป็นแอ่งปุ๊บนะพอน้ำมันซ้อขึ้นมามันก็กระแทกไปที่ตรงตรงแอ่งแอ่งตรงไอ้นั่นประจำแหละมันก็จะเซาะไปทางนั้นเรื่อยๆระหว่างเหลี่ยมพอดีไงมันก็จะเซาะกระแทกกระแทกไปนั้นดินมันก็ทรุดลงไปเรื่อยแหละ อ่าแต่ถ้ามันเป็นแนวยาวมันก็ไหลไปเรื่อยใช่ไหมแต่เราพอต้องที่ต้องพักปุ๊บมันก็ ไอ้นู่นไปเรื่อยๆปกติของสถานที่ ที่มีน้ำไหล ถ้าเป็นโค้งหักศอกอย่างเดียวมันก็จะไหลกระแทกตรงข้างๆนั่นแหละเนาะ ประมาณนั้นแหละ มันก็เลยจะเว้าตรงนี้เยอะนะคะตรงนี้เป็นโค้งหักศอกพอดี เว้าเยอะที่เอาอยู่ตรงนั้น มันก็ยังเหลือเยอะอยู่ มาฝั่งนี้นะคะตะกี้ดูฝั่งนู้นตะกล้องแบบว่าอืม อ่าเขาเรียกอะไรอะลมไม่แรงเท่าตรงนี้แดดไม่ร้อนด้วยเนาะพอตรงนี้นะคะ แดดแบบโอ้ยร้อนลมแรงด้วย ถือว่าวิ่งเร็วรถมันอยู่ใกล้ๆไม่ไกลมาก น้าแกก็ไม่เหนื่อยมากด้วย เมื่อวานถามตอนกลับบ้านกลับเรากลับก่อนละถามเป็นไงนะวันนี้เมื่อเช้าถามเป็นไงนะวันทำงานเหนื่อยไหม เอ่อลุงดิน แกบอกไม่หรอก อาจจะเป็นผมหยุดหลายวันให้ผมเลยมือไม่นิดนึงแกบอกอย่างงี้เพราะว่าแกบอกนี่งานสบายสบายแหละรถแค่สองคันแกบอกเออคือเราเข้าใจ คือปกติแกบอกไม่ถ้าจะหนักอ่ะถ้าจะเหนื่อยอ่ะงานของลุงประหลัดเหนื่อยเยอะแกบอกเพราะว่ารถเยอะ รถเยอะแล้วก็ไม่มีคนโบกแล้วก็คือเขาขนจากข้างหลังไปมาข้างหน้า กลายเป็นบอกเออนะทีมนั้นบอกนะขับรถไม่เป็นเลย เขาบอกเออนั่นแหละกลายเป็นผมขับรถไม่เป็นเลยทีมมาหลัดวันก่อนที่เราไปถม เราเลยบอกอ๋อทีมนั้นน่ะปกติเขาใช้ตีนตะขาบนะคะเขาใช้ตีนตะขาบค่ะเขาก็เลยถมตรงนี้ได้ นะคะ เขาไม่ได้ใช้รถไฟ อันนี้ดินฝากก็จะนุ่มนิดนึง ดินฝาก แต่อันนี้งานนี้คือน้าแกบอกสบายสบาย แกบอกอาจจะนี่นิดหน่อยเมื่อยแข้งเมื่อยขานิดนึงเพราะว่าหยุดหลายวัน เข้าใจแกแหละ ปกติถ้าขับรถตัดหญ้ามันไม่ต้องอะไรขนาดนี้ไงอันนี้ก็รุนดินต้องเข้าใจนะนิดนึง บางทาง เราจะเป็นรถใหม่นะ พูดถึงถ้าเขาแบกเยอะกว่านี้ก็ดีนะได้เยอะๆรถแบบไอ้นี่เลย นี่นะคะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ของเราได้ระดับแล้วนะคะตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมคะ เอาระดับเดี๋ยวหลบร่มจับรถนิดนึง หาที่หลบแหละ อาศัยเงาเจ้ายักษ์หน่อยโอเคเสียงดังนิดนึงนะคะเจ้ายักษ์ อ่า หัวอะไร ยังไปลื้อไปหานะ อะไรของแก หัวข่า เอาไปต้มไก่อะนะ <laughs> อ๋อให้ผู้จัดการแมคโครซะด้วย หัวข่า อืม ระวังดินฝากนะแต่ดินฝากแล้วมันจะยุบ เขาเรียกดินฝากดินที่ถมใหม่ แต่ว่าถ้ารถเหยียบย่ำๆบ่อยๆไปมันก็แข็ง มันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอก ไปลุ้นฝั่งนู้นมาเลยนะ โอ้รถคันนี้ดินติดหลังอย่างแบบเยอะเลย ยังอีกเยอะ
ดูแนว
<laughs> นะเขาบอกดูแนว จะดูเลยนะตรงนี้เนี่ยยังอีกเว้าอีกเยอะเลย ยังอีกเยอะ แดดก็ร้อนนะคุณ เอาละค่ะเดี๋ยวเขาจะไล่กันไปตรงนี้เรื่อยๆเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบขอบคุณที่เพื่อนๆที่กดติดตามนะคะขอบคุณคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะตอนนี้ก็คือให้น้าๆเขาจัดการไล่ๆไป เดี๋ยวเรา หาที่หลบแดดหลบลมหลบฝนไม่ใช่ฝนไม่ฝนแล้วพบคลิปหน้าค่ะยักษ์ใหญ่เก้าสิบสวัสดีค่ะ